สวัสดีครับผม สวนชวนชมณัฐพงศ์สุพรรณบุรี เดี๋ยววันนี้เรามา ตัดทดกิ่งเพื่อ สร้างพุ่มใหม่กันนะครับ ไม้ที่เรา มีอยู่แล้ว กิ่งน้อย พุ่มน้อย หรือว่ากิ่งยืดยาวพอหมดช่อดอกแล้วก็สามารถ ตัดทดสร้างพุ่มใหม่ได้ครับผม เดี๋ยวมีตัวอย่างแบบต้นนี้นะครับ อันนี้ก็หมดดอกแล้ว กิ่งก็ยืดยาวเราอยากได้พุ่มใหญ่กว่านี้ กิ่งเยอะกว่านี้เพื่อจะ ได้มีดอกเยอะๆนะครับ วิธีการตัดนะครับก่อนที่เราจะตัดเราต้องเอา ไม้ในกระถางนี้เป็นรดน้ำก่อนนะครับ รดน้ำให้ชุ่มก่อน ทิ้งไว้สัก สองสาม ชั่วโมง แล้วค่อยมาตัดนะครับ ผมที่สวนนี้จะตัด ไม่ยาวนะครับ ตัดไม่ยาวตัดสั้นๆเพื่อจะได้แตกตาเยอะๆ ผมจะ ให้ห่างจากรอยต่อเดิมสักประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ ประมาณหนึ่งนิ้ว อย่างนี้ตัดได้เลยครับ โอเคนี่ตัดแล้วนะครับ จะได้มา ลักษณะแบบนี้ อันนี้เราตัดแล้วก็เอาไว้ที่ร่มนะครับร่มแดดลำไรแล้วก็งดน้ำ ไว้ที่ร่มแดดลำไรงดน้ำนะครับ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ ก็จะมี แตกตาออกมานะครับแบบนี้ นี่เริ่มแตกตาแล้วครับ ไม้แต่ละสายพันธุ์ แต่ละต้น จะ แตกไม่พร้อมกันนะครับ อยู่ที่ความสมบูรณ์ของต้นด้วย อยู่ที่สายพันธุ์ด้วย อันนี้กำลังแตกตาก็ ประมาณนี้ครับ ให้มีใบกว่านี้สักหน่อยนะครับ ค่อยรดน้ำนะครับ ค่อยรดน้ำนะ แล้วก็ดู ตัวอย่าง ตอนนี้ โอเคนี่ก็ใบประมาณนี้แล้วเราสามารถที่จะ เปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดินปลูกใหม่ได้เลย เปลี่ยนดินปลูกใหม่ได้เลย แล้วก็มีตัวอย่างที่ เปลี่ยนดินปลูกใหม่แล้ว อย่างต้นนี้นะครับ เปลี่ยนดินแล้ว เปลี่ยนดินปลูกใหม่วิธีการเปลี่ยนดินปลูกก็ปักหมุดไว้หน้าเพจนะครับเข้าไปดูได้การใช้ดินการใช้ปุ๋ยนะครับ อยู่หน้าเพจ อันนี้ก็คือ เปลี่ยนดินปลูกใหม่แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ยังเอาไว้ที่ร่มแดดรำไรอยู่นะครับ ยังไม่ได้ออกแดดเต็มที่นะครับ เนี่ยพอเปลี่ยนดินปลูกแล้วก็สักพักนะครับไม้ก็จะได้ยอด พอไม้ได้ยอดใหม่นะครับ เดี๋ยวช่อดอกก็จะตามมา ไม้ได้ช่อไม้ได้ยอดใหม่แล้วก็จะเริ่มมีช่อดอกนะครับเราตัดไปก็จะได้ ได้กิ่งเยอะขึ้นมานะครับเป็นพุ่ม สวยงามเดี๋ยวพอเวลามีดอกก็ดอกก็จะเยอะตามกิ่งนะครับ นี่พอได้ช่อได้ ยอดใหม่ก็จะมีช่อดอกนะครับ ชวนชมนี้ขนาดไม่ใส่ปุ๋ยดอกเขาก็ออกดอกนะครับ เพราะว่าเป็นไม้ที่ออกดอกง่าย เนี่ยพอมียอดมียอดใหม่เขาก็จะให้ดอกทันที ครับผม นี่ครับ อันนี้คือไม้ตัดทดพุ่มแล้วเรียบร้อย ก็จะได้พุ่มได้ดอกประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราอยากให้ดอกดกๆเยอะๆเราก็ใช้ปุ๋ยดอกช่วยครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถเอาไป ทดลองทำตามได้นะครับผม สามารถเอาไปทดลองทำตามได้ครับ ได้ผลยังไงหรือไม่เข้าใจ วิธีก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวพยายามจะทำคลิป ให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ